นิทานอีสปเรื่องชาวสวนกับต้นแอปเปิ้ล ชาวสวนคนหนึ่งปลูกต้นแอปเปิ้ลไว้เป็นจำนวนมาก แต่กลับไม่มีต้นไหนออกผลให้เขาเลยทั้งยังเป็นที่อยู่ของนกและแมลงตัวเล็กๆมากมาย เขาจึงตัดสินใจที่จะตัดต้นแอปเปิ้ลทิ้ง ขณะที่เขากำลังจะตัดต้นแอปเปิ้ลทิ้ง พวกนกและแมลงก็พากันมาอ้อนวอนว่า ได้โปรดเถิดท่านต้นไม้พวกนี้เป็นที่อยู่อาศัยของพวกข้า หากท่านเก็บมันไว้พวกข้าสัญญาว่าจะร้องเพลงให้ท่านฟังทุกวันเป็นการตอบแทน ชาวสวนไม่ฟังเลยแม้แต่น้อย เขาลงมือตัดต้นแอปเปิ้ลไปเรื่อยๆจนถึงต้นสุดท้ายที่มีรังผึ้งที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งห้อยอยู่ เขาจึงเห็นว่าก็มีค่าอยู่เหมือนกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกสิ่งมีค่าหากเรารู้จักพิจารณามองให้เห็นเป็นประโยชน์ของมัน พุทธภาษิต ไม่ควรดูหมิ่นลาภของตน